ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวราชบุรี เที่ยวในตัวเมือง
นู่นก็น่ากินนี่ก็น่ากิน
กินเยอะมาก
ถ้าชอบธรรมชาติตามเรามาแคมปิ้งกันที่นี่
feel เหมือนแบบอยู่ต่างประเทศอันนั้นคือเป็นแบบต้นสนแล้วก็ภูเขา แต่ที่นี่คือราชบุรีจ้า feel ดี
อัปเดตที่เที่ยวใหม่ๆ พร้อมมุมถ่ายรูปสวย
ที่เที่ยวใหม่ที่เที่ยวแบบของราชบุรีเลยก็ได้ แล้วก็วิวสวยมากสวยแบบ
และนี่คือทริปกินเที่ยวราชบุรี 2 วัน 1 คืน
ใกล้ถึงแล้วทุกคนอีกนิดเดียวเท่านั้น เย้ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเจแล้วก็
นะคะ
วันนี้เราก็เห็นโอ่งข้างหลังพอจะเดาได้แล้วแหละว่าเราพามาเที่ยวกันที่ไหน อันนี้เราก็จะเป็นทริป2วัน1คืนราชบุรี ครั้งนี้เราจะไปที่ไหนกันเอ่ย
เราจะไปกางเต็นท์กันที่สวนผึ้งค่ะ
ใช่แล้วเนอะช่วงปลายปีแบบอากาศเริ่มหนาวๆอะไรแบบนี้คนก็เริ่มจะแบบหาที่แคมปิ้งกันแล้วก็ที่ใกล้กรุงเทพเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากางเต็นท์ครั้งเนี้ยเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนอกจากไปแคมปิ้งเนาะไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราก็มาเดินหาของกินที่ตลาดโค้ยผี
โอ้ย
ใช่ปะเออ
ราชบุรีเป็นตลาดเก่านะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะถนนคนเดินทุกวันศุกร์และเสาร์นะ
ใช่จริงๆของกินคือแบบเยอะมากอะของน่ากินพวกขนมแบบเก่าๆอย่างเมื่อกี้พี่นัทก็จัดมาแล้วหนึ่ง
ใช่ขนมบ้าบิ่นจ้า
อดใจไม่ไหวเออพี่นัทเดินไปก็แบบนู่นก็น่ากินนี่ก็น่ากิน
กินเยอะมากใครเป็นสายกินนะคะแนะนำเลยว่าแบบดีงามและราคาแบบบ้านๆสุด
เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่าเนาะ ที่มา ตอนนี้แบบประมาณเที่ยงแล้วเราเริ่มหิวกันแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแวะของกินกันก่อน คือคาเฟ่เนี่ยน่ารักมากเจเลือกมาเพราะว่าพี่นัทดูนี่เขาเป็นสายแบบแฟชั่นคอนเทนต์ใช่ไหมเราก็พยายามเลือกแบบเอ้ยร้านน่ารักน่ารักแล้วก็อาหารที่เราดูก็คืออาหารเขาน่ากินมากมีหลากหลายเนอะเรามาที่คาเฟ่ตู่ตูนก็คือเราจะมาแวะหาข้าวเที่ยงกินกันถึงบอกว่าจะเป็นคาเฟ่แต่ว่าเขาก็มีอาหารด้วยเนาะอาหารแบบเยอะมากแล้วก็มีพวกเครื่องดื่มต่างๆแล้วก็มีเบเกอรี่พวกแบบพวกโรตีอะไรพวกนี้แล้วคือบรรยากาศร้านน่ารักมากเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่านี่โอ้ยบรรยากาศน่ารักมากคนดูดีมันเป็นแบบร้านเล็กๆแต่ว่าแบบร่มรื่นน่ารักนี่ ก็เดี๋ยวเราน่าจะต้องรีบกินกันแล้วแหละพี่นัทเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปกางเต็นท์กันต่อใช่ไปกินเลย
กางเต็นท์กันต่อ
ทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศโดยสิ้นเชิงหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ขับรถต่อมาอีกนิดนึงตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นเขากันอันนี้ที่เราพามามันก็คือเป็นอีกหนึ่งจุด unseen ของราชบุรีเนาะก็คือเป็นเขาทะลุมิติกว่าจะขึ้นไปก็น่าจะเหนื่อยดูรีวิวมาเขาบอกว่าเดินแค่10 นาที
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้เวลากันกี่นาทีนะคะ
ใช่พี่นัทดูเวลาเลยนะ10 นาทีสู้เขาเดี๋ยวเราว้าไปถึงข้างบนกันเลยดีกว่า ใกล้ถึงแล้วทุกคนอีกนิดเดียวเท่านั้น
มา
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงข้างบนของยอดเขาแล้วใช่ก็คืออันเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆเนาะข้างในสุดมันก็จะมีพระพุทธรูปให้เราได้ไหว้กันข้างหลังคือแบบ
แล้วเรียบร้อย เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยทะลุมิติเลย
ใช่มันสวยมากอะทุกคนมันอลังการจริงๆเหนื่อยไหม
เหนื่อย <laughs> เหนื่อย
เหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยอยู่นะแต่ว่าสวย
สวยถ้าใครชอบแบบเป็นสาย
สวย
adventure แบบปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยแนะนำใช
น่าจะชอบเพราะว่ามัน่ไม่ไกลมากเดินไม่นานแล้วก็จริงๆทางไม่ได้ยาก
เสียงสั่นอยู่นะทางไม่ยากเนี่ย
ใช่ทางไม่ยากทางไม่ยาก
แค่ระวังลื่นนิดนึงเพราะมันเป็นแบบเป็นพื้นแบบหินๆเนาะแต่ถ้าใครขี้เกียจก็ ดูรูป
นั่งข้างล่างนะคะ
เราดูรูปสวยๆจากเราได้เลยเดี๋ยวจะถ่ายเก็บไปฝากทุกคนกัน ตอนนี้เราถึงที่พักแล้ว เดี๋ยวเข้าไปติดต่อกันดีกว่า เพราะว่าเหมือนเราอะจองลานกางเต็นท์มาไว้แล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปติดต่อเขาก่อนว่าจะกางโซนไหนอะไรยังไงดี สวัสดีค่ะ อันนี้จองกางเต็นท์ไว้ค่ะ โอเค เมื่อกี้เราจองลานกางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วแหละ ที่นี่ก็คือลานกางเต็นท์หัวละ 200เนอะเขาคิดเป็นรายหัวไป แล้วก็ที่นี่เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากกางมุมไหนอะไรยังไง มันก็จะมีแบบโซนบนกับโซนข้างล่าง แล้วคือวิวสวยมาก เพราะว่ามันเป็นแบบข้างหน้าเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคย คือสวยมาก feel เหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆอ่ะทุกคน เอาจริง 200 ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ แล้วก็ที่นี่มื้อเย็นเขาก็จะมีพวกจิ้มจุ่มหมูกระทะด้วยเซตละ 499 เดี๋ยวตอนนี้เรามาหยิบของเตรียมของไปกางเต็นท์กันก่อนดีกว่า แต่ว่าวันนี้ของกินคือแบบซื้อมาเยอะแล้ว โอเคกดแล้ว
ไป
เย้ทุกคน
กลับมาแล้วค่ะ
ใช่ หลังจากหายปั๊บไปใหญ่เลยเนาะ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลากางไปทั้งสิ้น
1 ชั่วโมงค่ะ
ใช่จ้า มือใหม่ทั้งคู่เนาะ และนี่คือผลลัพธ์ข้างในของเราเป็นเต็นท์เนาะ แล้วก็วันนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับกินมื้อเย็นของเราเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าเรามาแคมปิ้งก็ต้องมีพวกแบบปิ้งย่างเอยใดเนาะ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์วันนี้ของเราที่เตรียมมาดีกว่า จึ๊บก็คือเซตปิ้งย่างของเราในวันนี้เนาะ ก็จะแบบมีเป็นพวกแบบแฮมเบคอน แล้วก็มีเป็นหมูต่างๆ เบคอน กุ้งเอยใดเอย แล้วก็มีพวกผัก ก็ถือว่าครบอยู่นะ เอาจริงๆ จะว่าไป แล้วก็ปิ้งย่างแบบนี้กับวิวแบบนี้จ้า จึ๊บ feel เหมือนแบบอยู่ต่างประเทศ อันนั้นคือเป็นแบบต้นสนแล้วก็ภูเขา แต่ที่นี่คือราชบุรีจ้า feel ดีมาก อากาศก็คือแบบเริ่มเย็นๆแล้วตกเย็น เดี๋ยวเราเริ่มทำปิ้งย่างเลยดีกว่าไหมพี่นัท เดี๋ยวจะไม่ได้กินกันเนี่ย
ได้เลย โอเค
<laughs> โอเคจ้า ไปพี่นัทพร้อมยัง
ไปเลย
ไป ทุกคน morning วันที่2ค่ะ ตอนนี้เราไปแบบอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนก็คืออากาศเย็นมากอะแบบน่าจะประมาณสัก 20 องศาได้ นอนในเต็นท์คือสบายมาก เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆที่พักแล้วก็ไปทำกิจกรรมกันดีกว่า เพราะว่าที่เนี่ยเหมือนเขาจะมีพายเรือคายักด้วยเนาะ ก็คือพายฟรี เดี๋ยวเรากำลังจะไปพายเรือคายักกันนะตอนนี้ ถ้าแบบกลัวหนาวเตรียมเสื้อกันหนาวมาก็น่าจะโอเคอยู่
อากาศกำลังเย็นๆค่ะไม่ได้หนาวแบบหนาวเวอร์อะหนาวแบบ
เขาจะมีพายักอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราก็สามารถหยิบไปเล่นได้เลย เย้ทุกคน ตอนนี้เราก็ออกจากที่พักมาแล้ว แล้วก็ขับย้ายโซนกันมานิดนึง อันนี้เราก็มาอยู่ในโซนของสวนผึ้งกันแล้ว และวันนี้เราจะมาอัปเดตคาเฟ่ใหม่กัน อันนี้ก็คือชื่อคาเฟ่ว่า Oliva View เจอคาเฟ่ ก็คือมันจะเป็นคาเฟ่สไตล์แบบฝรั่งเศสน่ารักมาก พร้อมกับวิวแบบจึ้งแบบ
วิวปังมากอยากให้ทุกคนได้มา
เออใช่ เหนื่อยอยู่ เมื่อกี้ไปหามุมถ่ายรูปมาเยอะมาก ก็คือที่นี่เขามุมถ่ายรูปเยอะจริง มุมหลักๆที่เป็นไฮไลท์ของเขาก็น่าจะเป็นแบบมีตรงกระจก มีมุมบาร์ แล้วก็มีแบบที่เป็นสกายวอล์กเดินไปเห็นภูเขา
ใช่
สวยมาก แล้วเขาก็แบบมีต้น olive ยักษ์ตั้งอยู่กลางร้านนี่ก็คือเป็นแบบเอกลักษณ์เด่นของเขาเลย จริงๆถ้ามาช่วงเย็นคิดว่า feel จะดี
ใช่
แล้วที่นี่เขาก็มีทั้งแบบมีเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็มีทั้งร้านอาหาร อาหารเขาที่เมื่อกี้ไปดูก็จะเป็นพวกแบบมีอิตาลีก็มีหรือว่าเป็นพวกอาหารไทยก็มีเหมือนกัน มานั่งแบบครอบครัวมานั่งกินก็ได้ เอาจริงๆพ่อแม่น่าจะ happy ถ่ายรูปแบบเนี้ย เดี๋ยวไปดูเมนูอาหารดีกว่าว่าจะน่ากินขนาดไหนอันนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะ แล้วก็ตรงข้ามมาก็จะเป็นคาเฟ่ เดี๋ยวเราไปดูเมนูเครื่องดื่มคาเฟ่กันดีกว่า ในที่สุดก็มาถึงแล้ว เย้ เมนูอาหารของเราทุกคน นี่เริ่มจากอันนี้เลยที่เป็นไฮไลท์สั่งมาก็คือเป็นเมนูแบบพิซซ่า อันนี้คือแบบน่ากินมาก แล้วก็จะมีเป็นข้าวผัดสับปะรด อันนี้เขาก็แนะนำเนอะว่ามาเราก็ต้องสั่ง อันนี้คือพี่นัท request มา
ใช่แล้ว
ก็คือเป็นแบบหมี่กรอบเนาะหมี่กรอบกุ้ง
มีกรอบกุ้ง
แล้วเราก็แบบสั่งน้ำอีก2แก้ว นี่ <laughs> เพิ่มความสดชื่นหน่อยโซดาช่วงนี้ร้อนๆ โอเค มา น่ารักแบบน่ารักเลยอ่ะที่นี่ แล้วเขาเพิ่งเปิดแบบเมื่อต้นปีเองมั้ง ใครที่อยากได้รูปสวยๆก็รีบมานะทุกคน จะได้แบบไม่ตกเทรนด์กัน โอเค ออกจากคาเฟ่มาแล้วเราก็แบบนั่งรถยาวๆกันเลยทุกคน อันนี้เราก็มาที่เที่ยวอีกที่หนึ่งเราก็ชื่อว่าแก่งส้มแมว ใช่ เอาจริงๆอ่ะที่เที่ยวสวนผึ้งถ้าสมมติว่าอยู่ใกล้ๆคาเฟ่ที่เมื่อกี้เราไปมันก็มีเยอะแหละ แต่ว่าเราอ่ะก็เคยไปมาแล้ว เราเคยไปเที่ยวแบบเก็บที่เที่ยวพวกสวนผึ้งมาแล้ว ถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้นะในคลิปราชบุรี2วัน1คืน อันนั้นอาจจะมีที่เที่ยวในสวนผึ้งเยอะ ครั้งนี้เราก็เลยแบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาที่อื่นบ้างอะไรแบบนี้ แล้วก็จะได้พามาที่เที่ยวใหม่ๆด้วย เดี๋ยวอันนี้จ่ายค่าเข้าหรือเปล่า อ๋อไปข้างหน้า ก็คือสำหรับที่นี่เนาะมันจะ feel คล้ายๆกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติ มันจะมีแบบจุดต่างๆให้เราแวะดูพวกแบบพืชพันธุ์ไม้ด้วย แล้วก็ที่เนี่ยมันก็จะมีน้ำตกเราสามารถลงเล่นน้ำได้ แต่เอาจริงๆก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีสูงถึงกี่ชั้นอะไรแบบนี้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่มาก็คือแบบมานั่งจุ่มเท้าชิลๆได้ น้ำแบบเย็น น้ำเย็นแบบสดชื่นอยู่ เราเจอนกยูงสีขาว คือเป็นครั้งแรกที่เจอ เอาจริงๆ ไปเที่ยวสวนสัตว์ก็บ่อย ไปอะไรก็บ่อย แต่ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ <laughs> ได้เจอสีเผือก แต่ว่าน้องกำลังจะเดินหนีภายใน 2 3 1 อุ๊ย <laughs> ดูดิ เดี๋ยวเอาแบบจากไกลๆตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวกลัวน้องตกใจ เอาจริงอันเนี้ยก็คือเป็นที่เที่ยวใหม่ที่เที่ยวรับที่เที่ยวใหม่ของราชบุรีเลยก็ได้ ทางมันค่อนข้างที่จะยากตอนที่เดินทางมา แล้วก็วิวสวยมาก มันสวยมากอะทุกคนก็คือมันมีทั้งแนวเขาแล้วมันมีทั้งแบบต้นสนอะเฮ้ยคือสวยแบบสวยจริงๆนี่ ข้างหลัง อ๋อ ที่เรามาอันนี้ก็คือชื่อว่า Camping Hill and Cafe ก็คือมันมีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีทั้งลานกางเต็นท์อยู่บนยอดเขาที่เป็นยอดจริงๆ อันนี้เป็นอีกพิกัดลับนะทุกคน ถ้าใครอยากรู้มันสวยขนาดไหนต้องรีบตามมาก่อนที่คนจะเยอะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่า ข้างในร้านแบบมีมุมสวยๆเยอะอยู่ อาหารของเราก็มาแล้วเนอะนี่เริ่มจากอันนี้เลยที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยก็คือเป็นแบบซี่โครงหมูบาร์บีคิวคือแบบน่ากินมากทุกคน แล้วก็มีแบบพวกซีซ่าสลัดที่แบบเบาๆอะไรพวกนี้เนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นมื้อจบทริปของเรา ก็เดี๋ยวกินกันดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเดินทางกลับกัน แต่ว่าสำหรับทริปเนี้ยเอาจริงๆเป็นราชบุรีที่เรามาแล้วเรารู้สึกว่ามันว้าวหลายสิ่งเนาะคือเราก็เคยแบบมาเที่ยวราชบุรีหลายรอบแล้วแหละจริงๆอันนี้ก็คือครั้งที่4ได้แล้ว แต่ส่วนใหญ่เราก็จะเที่ยวแบบเดิมๆซ้ำๆแต่ครั้งเนี้ยเหมือนเป็นการแบบเขาเรียกอะไรเปิด
ประสบการณ์ใหม่
ใช่ ได้เที่ยวแบบสายลุยเป็นสายที่เจนก็ชอบ happy มากว่าจะเป็นเขาทะลุมิติอันนี้ adventure หน่อยอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนถ้ามาแล้วอย่าลืมไปเขาทะลุมิตินะ มันเป็นอะไรที่ถือว่าเป็น unseen ของราชบุรีแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆ แล้วก็ถ้าใครชอบการเที่ยวสไตล์แบบนี้หรือว่าทริปแบบนี้ก็มาตามกันได้เนอะอันนี้เราสามารถเที่ยวได้แบบ2วัน1คืนเสาร์อาทิตย์ก็มาเที่ยวกันได้ และครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตาม Tripgether กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้พี่นัทมาจอยทริปกับเราแบบนี้ก็เม้นบอกกันด้วยนะทุกคน โอเค วันนี้ก็ bye bye ดีกว่าเนาะพี่นัท